EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับฟังกันฮุนมาเน็ตขอเข้าพบสหประชาชาติหลังไทยของเราส่งหลักฐานเด็ดมัดตัวผู้ว่าราชการสุรินทร์ออกโรงแล้วประนามนักศึกษาเขมรด่าแรงไม่สำนึกบุญคุณไทยเขมรยังไม่หยุดพบโดรน7ลำบินละเมิดอธิปไตยไทยเขมรหลอนขีปนาวุธเวียดนามทำหนังสือร้องถึงรัฐบาลให้เจรจาอย่าใช้กับกัมพูชาเขมรป่วนช่องอานม้าละเมิดข้อตกลงการหยุดยิงหลักฐานชัดซุ่มดูทหารไทยรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปดูข่าวสารอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไปครับไปเริ่มจากเรื่องราวนี้กันก่อนท่านผู้ชมครับหลังจากที่หลักฐานของเรานี่ชัดแจ้งแดงแจ๋นะครับในการส่งไปให้กับทาง UN ในเรื่องของการละเมิดของเขมรท่านผู้ชมครับสำหรับการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลตอนนี้เองเนี่ยเป็นที่พูดถึงกันมากในวงของ UN นะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าเราเองมีหลักฐานชัดเลยครับ วันนี้เองเนี่ยฮุนมาเน็ตก็อยู่ไม่ได้แล้วครับหลังจากที่เห็นนายอันโตนิโอกูเตเรสนะครับเลขาธิการสหประชาชาติหรือว่า UN นะฮะไปประชุมนะครับสุดยอดองค์การร่วมมือที่เซี่ยงไฮ้ SCO ซึ่งฮุนมาเน็ตก็อยู่ที่นั่นพอดิบพอดีท่านผู้ชมครับ ก็ไม่รอช้าครับไปเอาหน้าทันทีนะครับเอาตามภาพนี้เลยท่านผู้ชมครับพ่อใหญ่กูเตเรสก็ยิ้มเยอะๆนะฮะท่านผู้ชมครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่หลักฐานนี่อยู่ในมือเยอะแล้วนะฮุนมาเน็ตว่าอย่างนั้นนะฮะทำอะไรก็คิดถึงไทยเขาหน่อย <laughs> ต้องบอกว่างานนี้ตีบทแตกอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับฮุนมาเน็ตเองนะสังเกตดูไหมประเด็นไหนที่เกี่ยวข้องกับไทย และไทยเกี่ยวข้องกับนานาชาติมันจะพุ่งไปทางนั้นเลยทันที คือไอ้ภาพเนี่ยทำทีว่าทางฝั่งของกูเตเรสมาหานะแต่ไม่ใช่นะครับกูเตเรสไปในฐานะของเลขาธิการสหประชาชาติท่านผู้ชมครับแต่ฮุนมาเน็ตไปในแค่ในฐานะรัฐสังเกตการและไปขอเข้าพบกูเตเรสที่เมืองจีนนะครับที่เมืองเทียนจินท่านผู้ชมครับย้ำอีกทีนะครับอันนี้คือข่าวจริงอย่าไปเชื่อข่าวปลอมนะฮะ มันไปขอเข้าพบเขาแล้วก็ไปใส่ร้ายป้ายสีเราเหมือนเดิมแหละผมเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าด้วยข้อมูลของมันที่มีมันก็ใส่ร้ายเราอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมทีนี้เองเนี่ยก็ต้องมาวัดกันว่าหลักฐานในมือที่กูเตเรสมีที่ไทยเราส่งให้เนี่ยกับ น้ำลายที่ฮุนมาเน็ตพูดออกมาเนี่ยเขาจะเชื่อใครท่านผู้ชมเรื่องนี้ผมก็ไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ผมรู้สึกแปลกใจทุกครั้งจังหวะมันโบ๊ะบะเหลือเกินนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องจีนเรื่องรัสเซียเรื่องสหประชาชาติแม่มันโบ๊ะบะหมดเลยนะครับเหมือนมันเตรียมแผนมาดีสำหรับทางฝั่งของเขมรนะท่านผู้ชมครับ ไปดูเรื่องราวตามแนวชายแดนกันหน่อยท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าฝนจะตกหนักในช่วงนี้นะครับเป็นฤดูฝนแต่สถานการณ์ก็ยังคงตรึงเครียดนะครับของทหารทั้งสองฝ่ายก็ยังคงมีการปะทะคารมกันมีการยั่วยุกันอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งล่าสุดนี้นะครับตามรายงานของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2นะครับได้ออกมาบอกกล่าวในเรื่องของการพบการละเมิดทุกวันผมใช้คำนี้แล้วกันนะเนาะไม่มีวันไหนที่เขมรมันไม่ละเมิดนะฮะท่านผู้ชมครับในวันที่1กันยายนปี2568ครับในเวลา 14 นาฬิกาทางศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2ครับได้รายงานว่าสถานการณ์โดยรวมมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของทหารฝ่ายกัมพูชาโดยเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบโดรนบริเวณพื้นที่ช่องสำแต่ช่องตาเท่า6ครั้งและพื้นที่สัตตสมภูผีโดนตรวน1ครั้งปัจจุบันอยู่ระหว่างการติดตามเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามอย่างใกล้ชิดกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเองฝ่ายไทยได้มีการจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามและเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติการโต้ตอบตามสถานการณ์นี่เป็นรายงานจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2นะครับประจำวันที่1กันยายนปี2568ท่านผู้ชมครับในเวลา 14 นาฬิกามันก็ยังคงละเมิดอย่างต่อเนื่องนะครับโดรน7ลำนะวันนี้ท่านผู้ชมครับก็ถือว่าลดลงกว่าแต่ก่อนค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเป็นฤดูฝนท่านผู้ชมครับมันบินโดรนค่อนข้างลำบากตอนนี้เขมรมันใช้โดรนตรวจการลาดตระเวนนะฮะโดยเฉพาะมันบินล้ำเข้ามาในพื้นที่สำคัญของเราในยุทธศาสตร์พื้นที่ซัมแต่แล้วก็ช่องตาเท่าถึง6ครั้งเนี่ยก็เป็นอะไรที่จะต้องจับตาแล้วฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้ทหารแนวหน้าของเรานี่ตากฝนนะครับดูแลพื้นที่อย่างใกล้ชิดนะไปดูฝั่งทางช่องอานม้ากันหน่อยท่านผู้ชมครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวนะครับในวันที่1กันยายนปี2568นะครับมีทหารเขมรโพสต์อยู่ที่ช่องอานม้าท่านผู้ชมครับในเรื่องของการเข้ามาเคลื่อนไหวนะฮะท่านผู้ชมครับตามภาพนี้เลยนะซึ่งจะต้องบอกต้องกล่าวกันก่อนนะครับว่าในพื้นที่ตรงนี้เองเนี่ยนะครับไทยกับกัมพูชามีข้อตกลงร่วมกันในการประชุม GBC นะครับในการส่งทหารเข้ามาประจำการในพื้นที่ช่องอานม้าเนี่ยได้เพียงแค่ฝั่งละ5นายแต่เพียงเท่านั้นนะครับและห้ามพกอาวุธขึ้นมาตามที่พลตรีวินไทยสุวารีนะครับโฆษกกองทัพบกได้ชี้แจงในพื้นที่ช่องอานม้าหลังจากมีการหยุดยิงในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 28 กรกฎาคมปี 2568 นะครับซึ่งย้ำอีกทีนะครับว่าฝ่ายไทยของเราไม่เคยนะครับเข้ามาได้ลึกได้ขนาดนี้มาก่อนนะครับหลังจากที่เราเองก็ยึดพื้นที่โดยรวมไว้ได้นะครับรวมถึงอนุสาวรีย์ตาอมนะครับที่เราเองใช้เป็นจุดนัดพบระหว่างฝ่ายไทยกับฝ่ายกัมพูชาในการลาดตระเวนร่วมกัน5นายอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ
ប្លាលួសនេះនៅដដែល
ថៃដែលបានទៅអត់ បាន
អត់ ទាន់បាន
ដែរ
ដកអស់ទេ
បានពីខាងលោកអីមកបាន
ពួកវាដកថយទៅអស់ហើយប្រហែល100នាក់កម្លាំងវា
ជាង100
30ពូ30
ប្លាលួសនេះនៅដដែល
ថៃដែលបានទៅអត់ បាន
អត់ ទាន់បាន
ដែរ
ដកអស់ទេ
បានពីខាងលោកអីមកបាន
វាដកថយទៅអស់ហើយប្រហែល100នាក់កម្លាំងវា
ជាង100
ซึ่งตามข้อตกลงเนี่ยเราสามารถเข้ามาได้นะครับ5นายซึ่งเราก็ทำตามกฎนั้นนะครับแต่เขมรนี่บอกว่าเราเข้ามาลุกลานนะครับความจำมันสั้นนะพวกนี้ผมก็ต้องมาอธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่ามันพูดคุยกันก่อนหน้านั้นแล้วนะครับตั้งแต่หลังเหตุการณ์การหยุดยิงนู่นนะครับวันที่ 28 กรกฎาคมนู่นท่านผู้ชมว่าให้ทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับลาดตระเวนร่วมกันในจุดพื้นที่นี้นะฮะโดยไม่มีอาวุธซึ่งเราก็ทำตามนั้นดูมันทำนะมันบอกว่าไทยเราลุกลานมันอีกแล้วนะฮะโอ้โหบักบอได้หนังสือไม่รู้จะด่ามันคำไหนแล้วนี่แหละมันแหกกฎจนเคยชินไงนะฮะอะไรมันก็บอกว่าไทยรังแกมันก่อนทั้งที่มันก็มีกฎมีระเบียบอยู่แล้ว ยังไม่แต่เพียงเท่านั้นนะครับวันนี้เองเนี่ยยังมีเหตุการณ์ตะโกนโบกเวกโวยวายใส่กันอีกนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชาท่านผู้ชมครับหลังจากที่ทางฝั่งเราเนี่ยนะครับกำลังวางลวดหนามหีบเพลงนะทางเขมรเองเนี่ยซุ่มดูนะฮะท่านผู้ชมครับไอ้เรื่องนี้ชัดเลยว่ามันซุ่มดูนะฮะซึ่งผิดกฎละเมิดอีกแล้วตามภาพเนี่ยท่านผู้ชมครับในวันที่ 1 กันยายนปี 2568 ครับคลิปก็มาจากทางฝั่งของเขมรเช่นเคยนะครับมีทหารเขมรโวยวายนะครับเห็นทหารไทยของเราเนี่ยวางลวดหนามหีบเพลงทางฝั่งของกัมพูชาก็มานั่งอย่างเงี้ยฮะตามภาพเนี่ยมันซุ่มอยู่ฮะดูปฏิกิริยาการถือปืนนะครับดูการถ่ายคลิปนะเพื่อที่จะสร้างคอนเทนต์ว่าไทยของเราพยายามลุกลานเขมรอยู่ประมาณนั้นนะครับถอยออกไปถอยออกไปตะโกนด่าอย่าเข้ามาในดินแดนของกัมพูชาทำอะไรก็ไปทำแต่ก็อย่าเข้ามาในดินแดนนี้เด็ดขาดปล่อยให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจัดการรัฐบาลจัดการ นะฮะทหารเขมรมันพูดนะฮะ
អើស្រាច្បាស់មាននិយាយលេងសើចទេណាអត់មាននិយាយលេងសើចអត់មានចូលខ្សែវត្តណាទេណាគ្នាត្រូវស្ដាប់គ្នាសិតគ្នាយើងទេចង់រស់ទាំងអស់គ្នាចង់និយាយថាយើងកុំឲ្យចូលខ្សែវ័នធ្វើអីទៅតែកុំឲ្យចូលខ្សែវ័នខ្ញុំណាកុំឲ្យចូលព្រំដែនកម្ពុជាទុកឲ្យថ្នាក់លើដោះស្រាយរដ្ឋាភិបាលដោះស្រាយហ្នឹងហើយតែកុំឲ្យចូលខ្សែវ័ន
ก็รู้สึกแปลกเหมือนกันนะไอเราก็ทำอยู่ในพื้นที่อธิปไตยของเรานะมันก็มาซุ่มแล้วมันก็ด่าเราแบบนี้รู้เดือจะเชื่อนะเขมรพี่ทหารฝั่งไทยก็น่าจะสวนมาหน่อยว่าตอนนี้กูไม่มีรัฐบาล <laughs> น่าจะลงสวนมาหน่อยนะฮะอยู่ทำอะไรก็เรื่องของกูในแผ่นดินกูนะประเทศไทยนะไอเรานี่แม่ก็จะสร้างคอนเทนต์อยู่เรื่อยเลยเขมรซึ่งคลิปนี้ก็เป็นหลักฐานยืนยันนะครับว่ามันมีการซุ่มนะครับโดยมีอาวุธในมือด้วยถือว่าเป็นหลักฐานที่สำคัญเช่นกันนะครับล่าสุดท่านผู้ว่าสุรินทร์นะครับได้ทราบเรื่องแล้วนะครับสำหรับนักศึกษาที่เคยเรียนอยู่ที่ราชภัฏสุรินทร์นะครับแล้วก็ลาออกไปเป็นทหารที่เขมรแล้วก็กลับมาโพสต์แบบนี้นะครับท่านผู้ว่าบอกว่าไม่สำนึกบุญคุณประเทศไทยอะไรครับ
ในเชิงที่ไม่เป็นคุณสำหรับเราเลยนะไม่เห็น คือพูดง่ายๆไม่สำนึกในบุญคุณที่แม้แต่ทุนเราเองเนี่ยนะทุนเราให้ไปเนี่ยทั้งคนกำลังเรียนหรือแม้แต่เรียนจบแล้ว เขากลับไปเขากลับโพสต์ในทำนองที่ไม่เป็นคุณสำหรับบ้านเราอ่ะเมื่อมันสงบแล้วเนี่ยก็เขาจะมาเรียนหรือไม่มาก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าก็ยังมีสถานะเป็นนักศึกษาอยู่เป็นส่วนใหญ่นะครับที่ได้ทุนจากประเทศไทยในหลายทุนเนี่ยก็คงต้องดูอีกทีหนึ่งว่าเป็น
มาอยู่ไทยเพื่อนเรียกรณชิตนะครับอยู่เขมรชื่อรนท่านผู้ชมครับเป็นนักศึกษาจากราชภัฏสุรินทร์จริงนะครับเรียนที่คณะไฟฟ้านะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งการกระทำแบบนี้เองเนี่ยเนรคุณทั้งเพื่อนเนรคุณทั้งมหาลัยเนรคุณทั้งแผ่นดินไทยเนรคุณทุกอย่างนะครับซึ่งนายรณชิตหรือว่านายรนเนี่ยท่านผู้ชมครับได้ทุนฟรีนะครับเป็นที่พูดถึงกันมากนะไอ้ผมเองเนี่ยกู้กยศเรียนนะท่านผู้ชมเขมรได้เรียนฟรีอ่ะไอ้ผมก็รู้สึกน้อยใจเหมือนกันนะสำหรับเรื่องนี้เองเนี่ยเวลาเกิดการปะทะเกิดสงครามกันระหว่างไทยกับกัมพูชาผมเองยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่วันที่ 24 จนถึงวันนี้แต่เขมรนะครับไปสมัครทหารแล้วใช้ปืนยิงทหารไทยของเราอยู่ชายแดนนู่นขนาดผมกู้กยศผมยังสำนึกบุญคุณเลยเขมรแม่งได้ทุนฟรีไม่สำนึกหาอะไรรวมถึงนะครับเอาทุนเนี่ยไปให้เด็กที่เขาขาดโอกาสดีกว่าเขมรนี่พอเถอะครับผมก็มองว่าไม่เหมาะอย่างยิ่งนะซึ่งตอนนี้เท่าที่สืบทราบมาอยู่ที่สุรินทร์เนี่ย30 คนนะครับที่ได้ทุนฟรีบวกกับมีพ่อแม่ส่งให้เรียนเองด้วยเนี่ย30 คนนะตรงนี้เองเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ควรที่จะเร่งแก้นะครับเอาทุนมาให้เด็กไทยของเราดีกว่าเด็กไทยของเราขาดโอกาสเยอะมากนะครับเคยไปสำรวจอยู่บ้างไหมว่าเด็กไทยของเราขาดโอกาสไม่มีปัญญาส่งตัวเองเรียนเยอะเด็กตามมานอกคอกนาเด็กตามชนบทเนี่ยเขาขาดโอกาสทางการเรียนคนที่เข้ามาเรียนได้ก็ต้องกู้กยศผมงงมากเขมรเรียนฟรีเด็กไทยกู้กยศนี่มันคืออะไรท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปแล้วกันนะครับไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะครับทางฝั่งของเวียดนามท่านผู้ชมครับเขมรหลอนนะผมว่ามันหลอนจัดเลยช่วงนี้หลอนอยู่2เรื่องและเป็นการหลอนมาจากทางฝั่งของเวียดนามด้วยหลอนแรกก็คืออะไรครับหลังจากที่เวียดนามเปิดตัวขีปนาวุธ CKCC d u s M คือหน้าตามันคล้ายๆกับหัวรบนิวเคลียร์ท่านผู้ชมครับทางฝั่งของเขมรดิ้นตายกันไปฮะร้องให้รัฐบาลเขมรครับไปยับยั้งรัฐบาลเวียดนามห้ามใช้กับเขมรดูมันหลอนคุณเคยเห็นโจรมันมีอาการกลัวความผิดไหมเนี่ยมันกำลังระแวงอยู่นะครับและมันก็ระแวงไปทั่วเลยเหมือนกันกับที่มันระแวงกิฟเพนไทยของเรานะครับมันทำหนังสือยื่นไปทางฝั่งของสวีเดนบอกว่าห้ามใช้กับมันน่ะเหมือนกันเป๊ะครั้งนี้เป็นทางฝั่งของเวียดนามมันบอกว่าห้ามใช้กับเขมรทุกกรณีสำหรับหัวรบนิวเคลียร์มันบอกแบบนั้นนะครับบอกแล้วไม่โง่ไม่ใช่เขมรขีปนาวุธมันบอกหัวรบนิวเคลียร์สุดๆไปเลยเขมรนะครับผมไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้นะเอาจริงๆนะท่านผู้ชมครับตั้งแต่ทำข่าวมาเนี่ยผมว่ามันหนักไปหน้าเลยในความคิดของมันนะและอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะต้องพูดถึงกันหน่อยก็คือเรื่องที่มันหลอกชาวโลกอ่ะมันก็ยังคงหลอกอย่างต่อเนื่อง ผมเห็นหลายคลิปแล้วนะครับหลายคนด้วยที่ไปหลงเชื่อว่าเขมรมันมีนะครับ จรวดต่อต้านอากาศยาน เขมรไม่มีนะผมบอกไว้ตรงนี้นะอย่าไปหลงเชื่อข่าวใน TikTok นะครับหรือข่าวที่ไม่เป็นจริงนะ คือเขมรพยายามที่จะขู่ไทยของเราจริงครับมันไปเอาคลิปนะครับจากการฝึกซ้อมที่เวียดนามเข้ามานะครับจรวดต่อสู้อากาศยาน S125 นะครับหรือว่าแซม3นั่นแหละ มีแฟนสมาชิกหลายคนถามว่าพี่เชฟครับเรื่องนี้จริงหรือเปล่า ไม่จริงครับ แซม3เป็นอาวุธที่ผลิตขึ้นในรัสเซียรุ่นเก่ามาก มีเคยประจำการอยู่ที่ลาวครับ เวียดนามมีฮะแต่เขมรไม่มีท่านผู้ชมครับในเรื่องของการขู่ว่าจะยิง F-16 ไทยยิงกิฟเพนไทยของกองทัพอากาศไทยเนี่ยมันเอาคลิปของการไปฝึกร่วมที่เวียดนามเอามาบอก <laughs> เอามาขู่เราท่านผู้ชมครับดูหัวมันนะ ไอคนเชื่อก็เชื่อกันจังเลยนะครับไม่มีนะครับเขมรไม่มีอาวุธชนิดนี้นะครับซึ่งไอที่คลิปที่เห็นกันอยู่เนี่ยถ่ายอยู่ที่เวียดนามนะฮะท่านผู้ชมเป็นจรวดของเวียดนามไม่ใช่จรวดของเขมรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเองเนี่ยอาวุธรุ่นเก่ามากนะครับไม่ใช่คู่ต่อสู้ของ F-16 อย่างแน่นอนรวมถึงกิฟเพนด้วยไม่ต้องพูดถึงเลยนั่นคือเทคโนโลยีล้ำยุคกว่าคนละรุ่นคนละ step กันเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีจริงแต่มันก็สู้ F-16 แล้วก็กิฟเพนไม่ได้อยู่เหมือนเคยท่านผู้ชมนะฮะอย่าไปหลงเชื่อข่าวคราวที่มาจากแหล่งข่าวที่ไม่ถูกต้องนะครับติดตามข่าวทางฝั่งของกองทัพภาคที่2นะครับและก็แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้แต่เพียงเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมเรื่องนี้นำมาบอกกล่าวกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ EP ถัดไปจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้นะครับมันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไป EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ